เกสรป่านนี้จะได้กินข้าวไหมล่ะไอ้พานมันจะให้ข้าวลูกกินหรือเปล่า พ่ออยากออกไปอยู่กับลูกนะลูก
ไม่มีที่อยู่อาศัยกำนันไล่หมายเจ้ากฎหมายมาขู่บังคับจำไปแล้วต้องอุ้มหลานมาอย่างที่คุมขัง หลานก็ร้องไห้ เจ้าพานก็พยายามปลอบ
ท่านครับ
แต่อีกหนึ่งชีวิตจะทำเช่นไร
อ้าวนายพราน
ผมมาเยี่ยม
หนามยอกอกครับท่าน
นายสนครับ
เยี่ยมนายสน
ครับ
เฮ้ย แต่มันเวลาเวลามันมีน้อยได้ห้านาทีเท่านั้นนะอ่าเห็นแกว่ารู้จักกัน เข้าไป
อาพานนี่มันที่ไหนอะทำไม
ไม่ใช่บ้านเองนี่คุกแล้ว
ทำไมมันมืดอะ
มันเหมือนบ้านเอง เห็นไหมนะใคร
พ่อ
เกสรลูกพ่อ เกสร
ไม่คิดว่าจะมีโอกาสได้เจอลูกสาวอีกครั้งหนึ่ง ถึงแม้ว่าจะเปลี่ยนสภาพจากบ้านเป็นที่คุมขัง หนามยอกอกครับท่าน
พ่อมาอยู่ทำไมในนี้กลับไปบ้านกันเถอะ
ชวนพ่อกลับบ้าน
มึงพาลูกมึงทำไม กูบอกแล้วไง กูไม่อยากให้เกสรเห็นกูเห็นสภาพแบบนี้
สภาพมึงแบบนี้ มันดีกว่ากูตอนนี้ เพราะว่ากูไม่มีที่อยู่อาศัยแล้ว ท่านกำนันน่ะเขาโกงที่ดินกูไปแล้ว กูพาลูกมาอยู่กับมึงกูเอาลูกมาอยู่ด้วย
หมายความว่าไงไอ้พาน
ใช่ ที่ดินน่ะที่ทางหลวงให้มาน่ะกูถูกเขาโกงไปแล้ว
สองนาทีผ่าน
โอ้โห
พ่อไปอยู่กับเกสรนะนะ
พ่อไปไม่ได้ลูก
สามนาที
เกสรไอ้พาน
ให้เกสรอยู่นี่ด้วยนะ
จะอยู่ได้ไงแล้วลูก ที่นี่มันเป็นห้องขัง กูฝากลูกกูด้วย เกสรอดทนรอพ่ออีกหน่อยนะลูกนะ พ่อจะรีบกลับไปอยู่กับหนู อยู่กับอาลำบากมากไหมลูก
ไม่เอาหนูไม่อยากอยู่กับอาแล้ ว
หมดเวลาเยี่ยมแล้วครับญาติผู้ไปเยี่ยมผู้ต้องหาหมดเวลาเยี่ยม
หมดเวลาแล้ว
เอาลูกกลับไป
เชิญ
เออ กูจะเลี้ยงลูกมึงตามมีต้องเกิด ไอ้สน
ไอ้สนจะตัดสินใจเช่นไร ติดตามชมไปเรื่อยๆครับกับทีมงานของลิเกไม่ธรรมดา ลิเกดังระดับประเทศพระเอกไชยา มิตรชัย